มาหอดแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามาหอดจักโมงจักยาม หอดตอนใดบ่รู้รู้แต่ว่า
ทีมเสียงครับทีมเสียงขอสองคนครับ
นอนตื่นมากอะเริ่มบอกว่า
ขอสองคนมาด้วย
ตื่นไหมเฮ้ย5 โมงแลงแล้วว่าซั่น <laughs> เป็นหยัง
เซ็งเผ็ดอยู่นี่ เบิ่งแน่น เปียกเบิด
ร่างมันห่างแล้วพี่น้อง
น้ำเขาลั่ง
บัดนี้เมื่อคืนแม่ลาดบอกว่าเมื่อคืนนี่เฮามาพักแรมอยู่นี่คือฝนมันตกแห้ง
ฝนตก เอาวันนี้ เขาเจ้าบ่ได้กางเต็นท์ผู้ใด
มันนั่นมันดูแลบ่ทั่วซื่อใด
จัก
เพิ่นบ่ทันได้กางดอกเมื่อคืนวันนี้ฝนตกแห้งร่างเหลิม
สิเปลี่ยนร่างแล้ววันนี้
เปียกเบิด
สิเอามาใส่ร่างนี้วันนี้
เอาพวกชุดพวกหยัง
บอก
พวกชุดพวกหยังที่มัน
แสดงว่าน้ำมันมาจากร่างอื่น น้ำมันสิย่อยลงมาลงมาเรื่อยแม่ร่างนี้สิอยู่ล่างขึ้นว่า
แต่พอฝนน่ะตกแต่เมื่อคืน เฮามาฮอดนี่จักโมง เฮามาฮอดนี่จักโมง
มาฮอดนี่บ่าย 3
เออวันนี้พรก็เลยไปเปลี่ยนชุดกองแกงยางเขาไปเปลี่ยนชุด แล้วสิไปหาแนวสดชื่นกินมื้อนี้ทำการแสดงประมาณ1 ทุ่มเด้อพี่น้อง
เอาย่างไปบิ๊กซี่3รอบอยู่
มาฮอดนี่บ่าย 3แสดงว่าจอดนอนอีก2 ชั่วโมง <laughs> นอนยาวๆเลยเพราะว่ามีบ่นอน มื้อแลงแล้วงานก็สิฟ้าวไปเร่งกันปักชุดให้เริ่มได้ใส่นำกันมื้ออื่นเพราะว่า พี่ๆแอดมินบีบมาแล้ว มาแล้วเท่านี้ตั้งกล้องอ่องยองอ่องยองมาแล้ว
สุดเปียกเหม็นเหม็น
<laughs>
โอ้กากไปเลยบอก เหม็นเหลิมนะครับผมเอา
เอาอันคือว่าให้พี่นั่งไปซัก
ซักอยู่สุดสองสุด
เอาให้เราไปซักอีก
วันนี้
เอา
น้องแนนได้ลูก
ผุนน้องเพิ่น มาน้ำกันได้นี่ย่างมาจากทางเดียวกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เปิดซี่ไปบนมาครับ
เพิ่นย่างมาน้ำกันแต่ว่าอันเขาเต้นคนละที่น่ะ
นะ
เอ้ยทำเป็นเนียนนะเรา
รู้สึกว่าเบา
แต่งหนาเลย
<laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยว
อะไร
ต้องบอกกันด้วยการสัญญาณหลังจอตัว
แต่งของพ้อกันมื้อแลงนะจ้า
บ้าน LN